ไปเช็คระยะกันดีกว่านะครับนี่ขับข้ามฝั่งมาครับผมมาเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ของเราตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนี่เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนครับเข้าคิวกันก่อนนะครับ และนี่คือความได้เปรียบของเราครับผมเพราะเราคือศูนย์ Honda อยู่แล้วครับผมเราก็เพียงแค่นำแจ๊สปี สิบแปด คันนี้ที่ลูกค้าจองไว้แล้วนำเข้ามาต่อคิวเพื่อเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ของเราเองครับผม
พอถึงคิวแล้วก็ขึ้นเขียงเลย เอ้ยไม่ใช่ขึ้นลิฟต์กันเลยครับผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับเช็คช่วงล่างให้ทั้งหมดจากศูนย์ Honda กันเลยครับ
นี่แล้วเราก็เช็คระยะเสร็จให้เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยแล้วก็มีการเช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับผมผ่านเกณฑ์นะครับผมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ก็เป็นบริการดีๆนะครับของรถทุกคันที่ออกจากศูนย์ Honda เทิดพระเกียรติของเราไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่กำลังหารถมือสองคุณภาพดีมาตรฐานศูนย์ Honda พร้อมกับการดูแลรถเทียบเท่ารถใหม่แบบนี้นะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ